นะครับเราก็จะได้ไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ ทีนี้ ในส่วนของที่เป็นตัว คู่มือของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ insert นะครับเข้ามาเอาภาพที่เราเซฟมาวางแบบนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับพี่บุชด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ห่างหายกันไปพอสมควรเนาะ
ใช่ครับนานเลยไม่ได้มาออกมาเลยครับ
นานเลย แต่เดี๋ยวก็จะมาบ่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นการรับปากแบบนี้โอเคค่ะวันนี้พี่บุชมาทั้งทีเราก็ต้องมีหัวข้อดีๆมาฝากกันแน่นอน
ครับ ครับ ครับผมก็วันนี้ก็จะมีเรื่องของการทำ detail ก็คือทำคู่มือในส่วนของ Composer นะครับก็คือทำรายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ อือหือ
กับตัวเขาเรียกอะไรคู่มือให้เรามองภาพได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ โอเค จะเป็นยังไงนะคะ เทคนิคในวันนี้ค่ะอดใจรอกันสักครู่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
อยากได้ SolidWorks มาใช้งาน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ต้องลังเล ราคายุติธรรม service เป็นเลิศ ให้ข้อมูลได้งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมนะคะ SolidWorks ต้องคู่กับ
จะซื้อขาดหรือเช่าใช้ก็มีทีมงานบริการหลังการขายคอยดูแล และจัดเต็มตลอดอายุบริการ Subscription SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
ก็ตามที่น้องเขาบอกเลย
ครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการทำ detail นะครับในส่วนของตัวโปรแกรม SolidWorks Composer นะครับก็คือในส่วนของที่เป็นรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับทำในส่วนของคู่มือเนี่ยให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคทีนี้จากที่เห็นในภาพของผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว detail ที่ผมทำมานะครับก็จะมีเรื่องของการถอดประกอบง่ายๆนะครับอย่างเช่นตัวสกรูตัวนี้นะครับการถอดออกมาแล้วก็เราอาจจะใส่เรื่องของทิศทางนะครับแล้วก็เรื่องของ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้ในการถอดนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวโปรแกรม Composer นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องเตรียมโมเดลให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นโมเดลที่เป็นตัวรถนะครับ step แรกเลยนะครับก็ให้เราทำการ hide ในส่วนของตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับก็คือคลิก ที่ตัว assembly นะครับแล้วก็เลือกตัว body ตัวนี้นะครับคลิกขวาไปแล้วก็ทำการ hide selection ไว้ก่อน นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นก็ เรื่องของการปรับพวกภาพพื้นหลัง นะครับพวกแสงพวกเงานะครับแล้วก็เรื่องของโหมดนะครับเราสามารถที่จะปรับได้ว่าเราต้องการหน้าตาโหมดเป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างผมเอาเป็นแบบ Chevalier ได้กันเป็นแนวแบบนี้ นะครับ แล้วก็มา จัดมุมมองนะครับในส่วนของการถอดประกอบตรงนี้นิดหน่อย เมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็ทำการ create view ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะทำการถอดตัวที่เป็นตัวสกรูนะครับเราก็เดี๋ยวทำการสร้างตัวที่เป็น Camera View ขึ้นมาก่อน 1 ตัวนะครับ เพราะว่าในระหว่างทำเนี่ย เราจะต้องทำการขยับ หมุนวิวนะครับ แล้วปัญหาคือเราจะกลับมาวิวเดิมไม่ถูกนะครับ ก็คือเราจะสร้าง Camera View ตรงนี้ไว้นะครับ อย่างเช่นเมื่อเรามีการขยับแบบนี้นะครับ เราอยากจะกลับเป็นวิวเดิมตรงนี้นะครับ ก็เราก็สามารถดับเบิลคลิกแบบนี้ได้เลย นะครับ โอเค ถัดมานะครับเราก็จะเริ่มทำการ ตัวอย่างนะครับ ถอดสกรูตัวนี้นะครับ วิธีการคือเราก็เลือก สี่ตัวแบบนี้นะครับ คลิกขวาไปทีนึงนะครับ แล้วก็เลือกแบบ translation mode นะครับ ก็จะมีแกนแบบนี้ขึ้นมา ก็คือให้เราทำการดึงออกมาแบบนี้ นะครับแล้วก็คลิกวางนะครับคร่าวๆนะครับ เราใส่อะไรอีกนะครับ เราอาจจะใส่ในส่วนของตัว path นะครับ ก็คือตำแหน่งที่สกรูตัวนี้นะครับ ถูกถอดออกมานะครับ ก็เลือกเป็นแบบ create ตรงนี้ให้เลยนะครับเขาก็จะ auto ให้ นะครับ เราสามารถที่จะปรับในส่วนของที่เป็นเฉดสีนะครับในส่วนของที่เป็นตัวสกรูเองแบบนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยแยกได้ง่าย ๆนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเส้นผ่าตัวนี้ครับที่เป็นเส้นสีดำตัวนี้นะครับ ถ้าเส้นมันหนาไปนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับให้มันบางลงนะครับ ก็มาที่ collaboration นะครับ เลือกที่ path นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ front line ตัวนี้นะครับ ไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ สีเฉดสีอะไรตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับ คลิกที่ path เนาะแล้วก็สมมุติตัวอย่างเอาเป็นสีแดงก็ได้คลิกแบบนี้ นะครับ ก็จะได้รูปทรงที่เป็นทิศทาง สีแดงแบบนี้ นะครับ หรือเส้นตรงนี้มันมีการ ทับกับชิ้นงานนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้ก็คือกดที่ path เหมือนเดิม แล้วก็กด เลือกเป็นหัวข้อ stay on top นะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตัวเส้นนี้มันก็จะเหมือนกับการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับร้อยร้อยเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ มันก็เส้นมันก็จะไม่ทับกับตัวชิ้นงานนะครับ เราใส่อะไรอีกนะครับ ใส่ในส่วนของที่เป็น ลูกศรด้วยก็ได้นะครับ กดที่ arrow นะครับ สมมติว่าใส่ลูกศรประมาณนี้นะครับ คลิกวางเพื่อที่จะบอกทิศทางในการ จุดถอดประกอบออกมานะครับ เราปรับเฉดสีได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ หัวลูกศรตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับ ที่เป็นแบบ gradient ก็ได้ enable ไป นะครับ กด escape ทีหนึ่งนะครับ ตรงท้ายตรงปลายหัวลูกศรเนี่ยหรือตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็ถูกการ fade ออกไป นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับอัปเดตเหมือนเดิม เราอัปเดตไปก่อน นะครับ ทีนี้เราอยากจะกลับมาที่วิวเดิมก็ดับเบิลคลิกที่ Camera View เห็นไหมครับวิวมันก็จะกลับมาที่ ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะทำ detail บ้าง detail view ของตัวนี้นะครับ เราก็คลิกที่ตัวสกรูตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Workshop นะครับ เลือกเป็น Technical Illustration คลิกไปทีหนึ่ง นะครับ เราเลือกเป็น Detail View นะครับ กด Create โปรแกรมก็จะทำการสร้างตัว detail ขึ้นมานะครับ หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ มีลูกศรชี้นะครับ กดกากบาททีหนึ่งนะครับ เราก็ซูมออกนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งในการวางครับ ก็คือกดลากได้เลย นะครับ เลือกของการเส้นในการบอกชี้ตรงนี้ นะครับ เราก็จะเปลี่ยนได้ต้องการเป็นแบบลักษณะแบบไหนนะครับ เป็นแบบเส้นชี้แบบนี้หรือเป็นแบบ รูปแบบก็มีหลายตัวเนาะเราสามารถเลือกได้เลย สมมติว่าเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอามา ทุกครั้งที่เรามีการดึงภาพอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็อัปเดตไป ก่อนเลยแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปที่วิวที่เราเซตไว้ นะครับ ตรงไหนอีกนะครับ เรื่องของเครื่องมือในการถอดของตัวสกรูตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้ก็คือ ในตัว Composer เองก็จะมีตัวที่เป็นImage Library นะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ได้เลย คลิกไปทีหนึ่งปุ๊บ ก็จะมีเครื่องมือแบบนี้จะเป็นป้ายแบบนี้นะครับ ผมก็ลองหาเครื่องมือที่เป็นตัว สกรูสักตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ที่ใช้ถอดตัวนี้นะครับ ก็ลากมาได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกวาง แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมกดอัปเดตไปนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ Camera View นะครับ ให้มันเซตเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็วิวตรงนี้เราสามารถที่จะปรับขยาย รูปทรงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่วิวที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็กดอัปเดตนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ในส่วนที่เป็น detail รายละเอียดจุดที่ชิ้นงานมันเล็กนะครับ เราก็สามารถทำ detail ให้มันขยายใหญ่ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราเซฟเราก็มาที่ High Resolution Image แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเซฟเราลองกด Preview ดูก่อนทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าถ้าเราเซฟไปแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาที่ Save As ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างผมลองเซฟไว้ที่หน้า Desktop ก็ได้นะครับ เลือกเป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราก็ตั้งชื่อไปนะครับ กดเซฟไปทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ ทีนี้ ในส่วนของที่เป็นตัว คู่มือของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ insert นะครับ เข้ามาเอาภาพที่เราเซฟมาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick นะครับ ตัวอย่างง่ายๆในการทำ detail ของโปรแกรม Composer ครับผม
ค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเป็นหัวข้อดีๆที่พี่บุสได้นำมาฝากกับทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามใดๆค่ะ สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้นะคะ ในการทำเป็นคอนเทนต์ดีๆค่ะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ